เพราะอะไรลูกสัตว์ตัวกระจ้อยร่อยมักจะทำให้เรายิ้มได้อย่างง่ายดายอยู่เสมอ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าบรรดาลูกอ่อนทั้งหลายนั้นช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน บางคนอาจบอกว่านี่น่ารักจังตามสายตาที่ได้มองเห็น แต่บางตัวก็มีแต่แม่ของมันเท่านั้นที่บอกว่ามันน่ารัก แต่อันที่จริงดูเหมือนว่าพวกเราถูกกำหนดมาให้รู้สึกชื่นชมชีวิตน้อยๆเหล่านี้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับเรา และเราก็อดเอาใจช่วยไม่ได้ตอนที่มันเริ่มออกมาชมโลก นี่คือเรื่องราวของชีวิตอ่อนวัยทั่วทั้งอาณาจักรสัตว์ เป็นการเดินทางไปสู่การเจริญเติบโตเต็มวัยในโลกที่เต็มไปด้วยการผจญภัย การแสวงหา และความมีชัย
สวัสดี เธอที่เป็นน้ำ ท้องฟ้า และผืนป่าของข้าพเจ้า หรือแม้ว่าเธอที่เป็นดอกหญ้า เม็ดฝน ดอกไม้หรือกระบองเพชร ข้าพเจ้าขอกล่าวถึงเธอที่ดำรงอยู่ณช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าได้ตระหนักถึงความหมายของชีวิต
Three days ago, at four A M, our cities were bombed from the sky, and then Russian troops went across the border. And now they are somewhere nearing the town where my parents are. And my parents, they don't have a place in a shelter. They are saying there isn't enough place. There aren't enough places in the shelter. So we're going to stay up there in our apartment because we've lived long enough. Let the younger people take our place. We didn't want this. We didn't attack anyone. So before you come here and stand here, let's make peace. Ukraine and Russia, love. Go now. Disappear from Ukraine. Go back. Protest with Your government. Stop Putin. Stop Russia.
ในช่วงอายุ สิบเก้า ปีของข้าพเจ้า ทุกๆวันผ่าน ชีวิตเริ่มต้น ชีวิตดับไป ดำรงอยู่คู่กันอย่างไม่อาจแยก เคยมีคำกล่าวหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ยินและดำรงอยู่ในความทรงจำอย่างเลือนลาง คำกล่าวที่มีความคล้ายว่า จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย จงอย่าตายอย่างไร้ค่า หากข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสรู้ตัวตนของมนุษย์ที่กล่าวนิยามนี้คนแรก ข้าพเจ้าคงอยากจะขอโอกาสได้จับเข่าคุยกับมนุษย์ผู้นั้นสักหน่อย
นิทานมันมีไว้หลอกเรานะครับ <chuckles> เพราะว่าเขาสอนเรา เขาหลอกเรา เพราะว่าเขาจะได้กดขี่เราไง เขาเองไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์มันก็ได้นี่ ในเมื่อที่เขาเองไม่ต้องมาเผชิญโลกแบบเรา ไม่ต้องมาตื่นเช้ามาเพื่อ เพื่อ เพื่อมาหานักท่องเที่ยว เพื่อที่จะขายอาหารนก เพื่อที่จะอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาทำรถต่อพ่วงเพื่อที่จะขายของ
การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย นั้นหมายความว่าอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะมีความหมาย ทำอย่างไรข้าจักไม่ตายอย่างไร้ค่า หากการตายของข้าพเจ้าไม่สามารถทำให้ใครจดจำได้นั้นไร้ค่า ข้าพเจ้าผิดหรือไม่หากไม่สามารถปรารถนาสิ่งอื่นได้เลย ข้าพเจ้าคงไม่สามารถทำตามความปรารถนาของตนได้ ชีวิตของข้าพเจ้ามีผู้คนอยู่มากมาย ความหวังที่เจิดจ้าและล่องหนของผู้คนนั้นมากพอ ที่จะควบคุมชีวิตของข้าพเจ้าไปตามทิศทางนั้นๆ ชีวิตของข้าพเจ้าไม่ใช่ของข้าพเจ้าอีกต่อไป มีคนคุมบังเหียนอยู่ด้วยถ้อยคำและวาทกรรมที่เขาสร้าง ดูพวกมันสิ ปีนไต่ขึ้นมาจากดิน ขึ้นสูงจนถึงโต๊ะอาหาร กัดกินเศษอาหารที่มนุษย์ทิ้งไว้เพื่อความอยู่รอด ความปราณีอันเล็กน้อยจากผู้ที่อยู่เหนือกว่าในห่วงโซ่อาหาร เผยตัวออกมาให้ผู้มีอำนาจได้เห็น เผยการมีอยู่ของชีวิต ละเลยสายตาที่จ้องมองมา ปีนไต่ขึ้นมาจากดิน ขึ้นสูงจนถึงโต๊ะอาหาร เกมชีวิตแสนสนุกของผู้มีอำนาจ เสียงกระดิ่งดังแล้ว ฟังสิ ความจริงมันคงดังมาสักพักแล้วล่ะ ไม่ได้ยินอย่างนั้นหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรู้สึกผิดแปลกอะไรหรอก ไม่ใช่เรื่องง่ายนักหรอกที่จะรับรู้ถึงมัน บางที ข้าพเจ้าก็หลงลืมที่จะรับฟังเสียงนั้นเหมือนกัน